Yo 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 yo, what's up guys? สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krasib นะครับผมก็รวบรวมเพลงทุกมุมโลกนะครับผมในการนำมา reaction นะครับผมวันนี้ผมก็นำเพลงของเพื่อนบ้านเรานะครับผมเป็น ของไม่ใช่เพลงของเพื่อนบ้านเราเป็นเพลงของคนไทยเนี่ยครับผมแต่ว่ามีการชักชวน STS73 มา featuring ด้วยเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งแล้วก็โคตรน่าฟังเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ชื่อเพลงว่าหมดเวลาแล้วเป็นเพลงของ KRK นะครับผมก็มีการ featuring กับ นักร้องฝั่งประเทศลาวนะครับผมจะมา reaction พร้อมกันเลยเพลงนี้ครับผมหมดเวลาแล้วนะครับผม let's go Yo อยากรู้เหมือนกันว่าจะลงตัวขนาดไหน Yeah ยัง
หมดเวลาแล้วเธอจะรู้ไหม
ว้าว
ใครเคยทำร้ายใจฉันเจ็บ คงรู้ดี ก็เธอไง บอกตัวเองเอาไว้ไม่ให้จำความรู้สึกนั้น เรื่องแล้วในฝันยังฟังในใจ ฉันยังเก็บ ดอกไม้เธอ
เสียงเพราะจริงๆ
ตัวเธอก็คงจะไม่ได้สนใจ
Yeah
ย้อนเวลาไปในวันแรกที่เฮาได้พบ เจ้านั้นเป็นคนดีและก็น่าฮักคนหนึ่ง
ว้าว ไม่ผิดหวังจริงๆกับคนนี้
เวลาก็ผ่านใจคนก็เปลี่ยนหลังจากที่เฮาได้คบ เจ้าก็ลืมคำเว้าตัวเองและก็มีเขาคนอื่น และในตอนนี้นั้นบ่มีเจ้าอยู่เคียงกายคอยเองต้องการลืมเพื่ออยากให้มันเลือนหาย พยายามทุกวิธีทางเพื่ออยากจะลืมให้ได้ แต่เป็นหยังมันคือยังจำทั้งที่ตัวเจ้าจากไป ความรู้สึกดีดีที่สองเอาผ่านมันมาสุดท้ายมันก็จบลงย้อนเจ้าจากไปโอกาสดาทิมไว้แต่เพียงความทรงจำอ้อมกอดและหอยน้ำตา หวังไว้ว่าวันหนึ่งคงลืมเลือนหายไปตามเวลา
ว้าว โอ้ความหมายดีมาก
มันคงจะลืมเลือนหายไปตาม STS73
ฉันคิดถึงเธอแค่บางเวลาที่ฉันตื่นแต่เธอฉันไม่ต้องการมาขอคืนดีฉันทางอื่นคิดแล้วที่เธอทิ้งกันไม่มีเวลาด้วยทั้งคืนและถ้าเธอคิดว่าฉันเอาแนะนำให้เธอนั้นควรตื่น เพราะฉันไม่เอาเธอคงจะต้องไปทำใจ เคยยื้อตัวเธอแทบตายหมดรักไปแล้วให้ทำไง
โอ้โห
กลับมาคืนดีโคตรไวที่ไปวันนั้นกับชายใด เธอเคยบอกว่าพอรักกันฉันเป็นแค่เพียงผู้ชายไทย หมดเวลาแล้ว
เออ
เธอจะรู้ไหม ใครเคยทำร้ายใจฉันเจ็บ คงรู้ดี ก็เธอไง บอกตัวเองเอาไว้ไม่ให้จำ
ความรู้สึก
ความรู้สึกนั้น
ดี ที่สองเอาผ่านมันมาสุดท้ายมันก็จบลงย้อนเจ้าจากไปโอกาสดาทิ้งไว้แต่เพียงความทรงจำอ้อมกอดและหอยน้ำตา
เรื่องราวในฝันนั้นฝังในใจ ฉันยังเก็บ ดอกไม้เธอ
หวังไว้ว่าวันหนึ่งคงลืมเลือนหายไปตามเวลา
ตัวเธอก็คงจะไม่ได้สนใจ
ว้าว
มันคงจะลืมเลือนหายไปตาม STS 73.
แม้ว่าสิ้นปีนี้จะไม่มีเธออยู่
ว้าว ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ เหมือนเป็นเพลงแนวแบบอกหักอกหักนิดนึงนะครับผมก็ ใครที่กำลังแบบ อารมณ์เข้ากับเพลงนี้ ผมว่ามีร้องไห้แน่เลยนะ ได้ฟังเพลงนี้นะครับผมฟังรอบเดียวไม่ได้ต้องกลับมาฟังซ้ำๆอีกนะมีการ featuring กับ STS 73 นะเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งเลยนะครับผมนักร้องจากประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวได้มา featuring ด้วยกันนะทำออกมาได้แบบโคตรดีเลยผมบอกตรงเลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอออกไป มีเพลงอะไรแนะนำอยากให้ผม reaction ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องกระซิบช่องเล็กๆหนึ่งนะครับผมที่จะ เป็นช่องที่แบบ <laughs> reaction ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแบบดีนะครับผมลิ้นพันหมดแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย